Story ช่างวันนี้ค่ะ เพนพรก็จะพามาทำความรู้จักกับเครื่องบันทึกค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบันทึก สิบหก ช่องอนาล็อกนะคะ ภายในน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ หัวใจสำคัญของเครื่องบันทึกก็คือฮาร์ดดิสก์ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าฮาร์ดดิสก์นะคะ ซึ่งเป็นตัวบันทึกข้อมูลค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเมนบอร์ดเนาะ ตัวนี้คือส่วนประกอบสำคัญหลักๆเนาะภายใน แล้วก็ด้านท้ายจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็น สิบหก ช่องนะคะ แล้วก็ชุดถัดมาก็จะเป็นอะแดปเตอร์ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบของเครื่องบันทึกอนาล็อกเนาะ ในเคสที่ติดตั้งไปแล้วแล้วมีอาการมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะคะ ให้ดูไปที่ สาม อย่างก็คือฮาร์ดดิสก์ เมนบอร์ดแล้วก็อะแดปเตอร์ค่ะ เคสนี้เจอเจออาการก็คือมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะคะ แล้วเรามาเช็คดูปรากฏว่าเมนบอร์ดเสียนะคะฮาร์ดดิสก์เอาไปใช้งานกับเครื่องอื่นมองเห็นปกติอะแดปเตอร์ใช้งานปกติ แต่ตัวเมนบอร์ดเสียนะคะทำให้การมองเห็นฮาร์ดดิสก์ก็คือมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์ค่ะ อันนี้เป็นเคสของอตัวตัวเครื่องบันทึกที่มองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะคะ ไม่จำเป็นว่าฮาร์ดดิสก์ต้องเสียเนาะ เพราะว่าในชุดของเครื่องบันทึกเนี่ยจะมีอยู่ตัวเมนบอร์ด ตัวฮาร์ดดิสก์ ตัวอะแดปเตอร์ค่ะ สาม ส่วนนี้ในกรณีที่มองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะคะ ให้เราสันนิษฐานไปที่ สาม ส่วนแล้วค่ะ แล้วก็ส่งไปช่างใกล้บ้านของเรานะคะ ที่เขาสามารถดูแลได้ ถ้าในกรณีที่ซ่อมไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ยังเอาสามารถมารีไซเคิลได้เนาะ เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ตัวนี้เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มาแชร์เรื่องราวง่ายๆเนาะ พามาทำความรู้จักกับเครื่องบันทึก สิบหก ช่องค่ะ แบบอนาล็อกที่มาในเคสมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์ค่ะ ก็ story ช่างวันนี้เอาไว้ อี พี หน้าเนาะ จะมาเจาะลึกเรื่องราวต่างๆค่ะ